ประกาศ วันพระใหญ่มาทำบุญใหญ่ ฉันคิดไม่ใหญ่แต่เล่นใหญ่ เพราะจะวิ่งไกลแต่วิ่งในหมู่บ้าน ชวนเพื่อนมาสุนทาน เจือจานน้ำใจ เพราะคนเจ็บไข้ตกทุกข์ได้ยากลำบากยามนี้ ทบทวียิ่งกว่าหนี้ท่วมแผ่นดิน อามิตรมลทินหากินกับวัคซีนทำคนหายใจรวยริน วิญญาณแดดิ้น สิ้นใจสิ้นกาย เราต่างก็เศร้าเราต่างก็สิ้นหวัง แต่เรายังมีพลังเรายังมีใจ อย่าปล่อยให้มันสูญสิ้นไป เก็บมันเอามาใช้ทำไรที่ยังพอได้ประโยชน์กันเถิด ทุกบนกลด่า ดราม่าบังเกิด หาใช่หนทางเปิด สู่แสงสว่างที่แท้จริง ด่าก็แล้วติก็แล้ว หากเขายังนิ่ง แต่เราจะไม่รอ เราจะไม่ทิ้ง เราจะวิ่ง วิ่งเท่าที่ไหว ฉันทำเท่าที่ได้ ทำเท่าที่ไม่เผลอ โรคร้ายอย่าให้มากล้ำกลายนะเธอ วิ่งที่ไหนป้องกันเจอเจอ หวังว่าเธอจะปลอดภัย เงินทองได้มาหว่านมันออกไป บริจาคให้กระจายทั่วหน้าทั่วใจให้ไปทุกที่ ฉันกับเธอไม่ต่างกันทุกยากสารพันมีแต่อันจะทบทวี ฉันอาจดีกว่าหน่อยตรงที่ยังพอมีแรงวิ่งไหว ไม่ต้องนอนรอความตายคาเตียงเพราะเพียงไร้โอกาส บริจาคแค่คนละบาท หากมากกว่านั้นก็จะเป็นฝันเกินกว่าที่ฉันหวังเอาไว้ โลละ10โลละร้อยโลละพัน เท่าระยะที่ฉันวิ่งเสร็จไป 15 ชั่วโมงวันเสาร์อาสาฬหะนี้ถือเคล็ดวันพระใหญ่ ประกาศออกไปให้ทราบทั่วกัน